ดูดวงชาวราศีมีน ยักษ์ร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ ครับผมถึงตามขนาดนี้ตามกลั่นแกล้งเหยียดย่ำขนาดนี้ ครับด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถ้าศัตรูท่านมีมากนะครับผมพบองค์ไพลีพินาศนะครับศัตรูพังพินาศนะครับเคยได้ยินไหมครับโบราณโบราณเขาว่าไว้พบไพลีพินาศศัตรูพินาศ นะครับผมการแก้คุณไสยมนต์ดำเพราะสมัยก่อนชอบการแกล้งคุณไสยมนต์ดำใส่กันสองร้อยห้าสิบบาทพระเก่านะครับ ครับพระเก่าเก็บนะครับของหมอซันเอง ครับผม นะครับผมแล้วก็พบคู่กับเหรียญพระปางปราบมารปางสะดุ้งมารครับพระพระเก่าเก็บนะครับพิธีใหญ่นะจ๊ะย้ำก่อนนะสองร้อยห้าสิบบาทครับพบคู่กันเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้ายักษ์ยังร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวดูสินอนไม่หลับแล้วอ่ะ ครับผมมันทำอะไรให้ไม่ได้ทำแล้วนะครับไม่ได้ทำอ่ะแต่ว่าคนประเภทนี้มันเป็นคนที่แย่ ครับคนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณยังมีมิตรสหายก็คือยักษ์ ยักษ์เปรียบเสมือนผู้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาใครมากลั่นแกล้งใครไม่เป็นธรรมโดนจัดหนักจัดเต็มเพราะนั้นการส่งมอบสองถ้วยเกิดขึ้นเขาเรียกว่ามี partner ที่ดีมีคนที่ใช่มีคน ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวไอ้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมมีดดาบปักตรงกลางใจเขาเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหักหลังเราคนแบบนี้คบไม่ได้อย่าไปคบอย่าไปช่วยมัน นะผมเนี่ยหักหลังเรา นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทำสิ่งไหนสิ่งนี้ย้อนกลับไปสองเหรียญเกิดขึ้นเอ็งมาทางไหนเอ็งกลับไปทางนั้น เอ็งทำแบบไหนเดี๋ยวเอ็งได้แบบนั้นกฎแห่งกรรมมันมีจริงเขาเรียกว่ากฎเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวด แต่ผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงนี้ตกตำแหน่งขี้เหนียว นะบอกขี้เหนียวเพราะว่าเจอมันคนกลั่นแกล้งมาเยอะมันต้องระวังเป็นพิเศษ เก็บเงินเก็บทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นเอ็มเพสตกตำแหน่งในดวงชะตา เพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านมีราชสีห์มานอนซบตักเขาเรียกว่าเพศตรงข้ามสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจงใช้ตรงนี้ให้เป็น เพศตรงข้ามที่เข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านระวังปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาถ้ามันดูดี ถ้ามันเด่นนะผมท่านมีเพียบพร้อมแก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดามามันหมั่นไส้ เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังไอ้ปีศาจเนี่ยมันน่ากลัว ครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกและต้องใช้มนต์เสน่ห์มนต์จันทราความซื่อตรงของท่าน นะครับผมความเอาจริงเอาจังนะครับผมผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก มนต์เสน่ห์จงใช้เป็นดึงดูดเข้ามามนต์ The Moon จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์รวยโชคไม่นานไม่ช้า The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเตรียมตัวเป็นอภิมหาเศรษฐีเศรษฐีเงินล้าน จะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงขอทำนายแบบนี้นะครับนี่คือดวงชะตาของคุณ ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับหนึ่งคำถามครับหนึ่งคำถามหมอซันจะเปิดไพ่อย่างนี้ ครับเห็นเฉพาะไพ่นะหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้ นะครับผมแต่ถ้าดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักสี่นาทีโดยรวมสี่นาที นะครับผมสี่นาทีนะครับ สี่นาทีส่งคลิปจะเห็นหน้าหมอซันแบบนี้ครับเห็นหน้าหมอซันนะจ๊ะแปดนาทีก็จะเห็นหน้าหมอซันนะครับส่งคลิปให้ครับแปดนาทีก็จะมีเรื่องดวงแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นมาครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าท้ายคลิปรับฟังคำทำนายต่อกันยาวๆนะครับว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีมีน เดือนนี้ ภาพรวมความเป็นไปของชีวิต เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน เปรียบเสมือนการเดินทางข้ามสะพานที่เชื่อมระหว่างฝันกับความจริง ดวงดาวส่องแสงมาบอกเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ราวกับคลื่นทะเลที่เคลื่อนไหวเบาๆ แต่มีพลังแฝงอยู่ภายใน ในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณจะรู้สึกเหมือนกับนักเดินทางที่ยืนอยู่หน้าทางแยก ความรู้สึกผันผวนและการคิดมากเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี่คือช่วงเวลาที่ดาวดวงแห่งโชคลาภกำลังค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทำให้โอกาสต่างๆ เริ่มชัดเจนมากขึ้น เหมือนกับเมื่อเมฆหมอกค่อยๆ จางลง แล้วเผยให้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ครึ่งหลังของเดือนจะเป็นช่วงที่พลังงานบวกไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและกำลังใจมากขึ้น ราวกับดอกไม้ที่ได้รับน้ำและแสงแดดพอเหมาะแล้วเริ่มเบ่งบาน ความคิดสร้างสรรค์จะทำให้คุณมองเห็นทางออก และโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน ด้านการงานและอาชีพ เรื่องการงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกสวนใหม่ คุณอาจจะต้องเริ่มต้นบางอย่างใหม่ หรือปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานที่เคยชิน ในสัปดาห์แรกอาจจะมีความท้าทายเล็กน้อย เหมือนกับเกษตรกรที่ต้องไถนาใหม่ ดินอาจจะแข็งและต้องใช้แรงมากกว่าปกติ หากคุณเป็นพนักงานบริษัท จะมีโครงการใหม่หรือความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นที่ต้องการความละเอียดและความอดทน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกค้าใหม่ที่สำคัญ หรือต้องเรียนรู้ระบบใหม่ที่บริษัทนำเข้ามาใช้ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกเครียดเล็กน้อย แต่พลังธรรมชาติของราศีมีนจะช่วยให้คุณปรับตัวได้ดี สำหรับผู้ที่ทำงานด้านศิลปะ ดนตรีหรือสื่อสารมวลชน เดือนนี้จะเป็นช่วงทองที่ความคิดสร้างสรรค์ไหลเวียนอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนกับลำธารใสที่ไหลผ่านป่าเขียว คุณจะพบแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน และสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่น่าประทับใจได้ ประมาณกลางเดือนจะมีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเรื่องอนาคตในการทำงาน อาจจะเป็นการเสนอตำแหน่งงานใหม่ การย้ายแผนก หรือโอกาสในการเรียนต่อเพื่อพัฒนาตนเอง การตัดสินใจในครั้งนี้จะส่งผลต่อเส้นทางอาชีพของคุณในระยะยาว หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาติดต่อมากกว่าปกติ แต่ต้องระวังการคัดเลือกงานให้ดี อย่าเพิ่งรับงานทุกอย่างเพราะกลัวพลาดโอกาส ควรเลือกงานที่สอดคล้องกับความสามารถและเป้าหมายระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเรื่องการเงินจากการทำงาน อาจจะได้รับโบนัสพิเศษ การขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้พิเศษจากโครงการที่ทำสำเร็จ ความสำเร็จนี้จะเป็นผลมาจากความพยายามและความอดทนในช่วงที่ผ่านมา ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องเงินทองในเดือนนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลผ่านแปลงนา บางช่วงจะเซาะลึก บางช่วงจะตื้นเขิน แต่โดยรวมแล้วจะมีการไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ช่วงต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะต้องใช้เงินซ่อมแซมสิ่งของในบ้าน การดูแลสุขภาพของตัวเองหรือคนในครอบครัว หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง อย่างไรก็ตาม รายจ่ายเหล่านี้จะเป็นการลงทุนที่ดีในระยะยาว เพราะจะช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประมาณกลางเดือน โอกาสในการหารายได้พิเศษจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจผ่านทางเพื่อนแนะนำงานพิเศษ การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือการได้รับเงินคืนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะเพิ่มรายได้โดยไม่ต้องออกแรงมากเกินไป สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้เหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่าการเล่นหุ้นหรือการลงทุนแบบเสี่ยงสูง ดาวส่องแสงมาบอกให้คุณมองหาโอกาสในการออมเงินแบบสม่ำเสมอ เช่น การเปิดบัญชีเงินฝากประจำ การลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือการซื้อประกันชีวิต หรือประกันสุขภาพ หากคุณมีแผนจะซื้อบ้านหรือรถยนต์ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการหาข้อมูลและเตรียมตัว อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆ หรือได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์จากคนรอบข้าง ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินแบบหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน อาจจะมีสินค้าหรือบริการที่ดูน่าสนใจแต่ไม่จำเป็น ให้ใช้เวลาคิดก่อนตัดสินใจซื้อ และเปรียบเทียบราคาจากหลายๆ แหล่ง ด้านความรักสำหรับคนโสด เรื่องความรักสำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการเดินเล่นในสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงาม คุณจะพบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย และมีโอกาสที่จะเกิดความรู้สึกพิเศษกับใครสักคน ช่วงต้นเดือนจะมีการพบกับใครสักคนในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นในร้านกาแฟที่เคยไปเป็นประจำ ในงานเลี้ยงของเพื่อน หรือแม้แต่ในรถไฟฟ้าระหว่างเดินทางไปทำงาน คนคนนี้จะมีบางอย่างที่ดึงดูดใจคุณ ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่เป็นบุคลิกภาพหรือความคิดที่สอดคล้องกับคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะพบกับคนที่ชื่นชอบหนังสือเล่มเดียวกันในร้านหนังสือ หรือคนที่มีความเห็นตรงกันเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การสนทนาครั้งแรกจะรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเก่าที่เจอกันใหม่ มีเรื่องพูดไม่รู้จบและรู้สึกสบายใจ ประมาณกลางเดือน ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้น มีการแลกเปลี่ยนข้อความหรือโทรคุยกันบ่อยขึ้น และเริ่มมีการนัดเจอกันในสถานที่ต่างๆ อาจจะไปดูหนังด้วยกัน เดินเล่นตลาดนัด หรือไปทานอาหารร้านเล็กๆที่อบอุ่น อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้ต้องระวังอย่าเร่งรีบเกินไป ให้เวลาแก่ตนเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง บางครั้งที่ดูดีในตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้แอปพลิเคชันหาคู่ เดือนนี้จะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในไลฟ์ของคุณ แต่ต้องระวังคนที่พูดหวานเกินไป หรือเร่งรีบเรื่องการพบกันในชีวิตจริง ให้ใช้เวลาคุยกันออนไลน์ให้นานพอที่จะรู้จักกันดีก่อน ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ หากคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ ก็อย่าลังเลที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริง แต่ถ้ายังไม่มั่นใจให้เวลาตัวเองมากขึ้นเพื่อคิดอย่างรอบคอบ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่รักหรือแต่งงานแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวเข้าหากัน เหมือนกับการเต้นรำคู่ที่ต้องฝึกฝนจังหวะให้เข้ากัน บางครั้งอาจจะเหยียบเท้ากัน แต่เมื่อเข้าจังหวะแล้วก็จะเป็นภาพที่สวยงาม ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเหตุการณ์เล็กๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความเข้าใจผิดกับคู่ของคุณ อาจจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายเงิน การวางแผนอนาคต หรือเรื่องการดูแลครอบครัว สิ่งสำคัญคือต้องนั่งคุยกันอย่างใจเย็น ไม่ให้อารมณ์มาครอบงำ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะอยากเปลี่ยนตกแต่งบ้านใหม่ แต่คู่ของคุณคิดว่าไม่จำเป็น หรือคุณอยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่อีกฝ่ายคิดว่าควรจะออมเงินก่อน ให้ลองหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งคู่พอใจได้ อาจจะตกแต่งแค่ห้องนอนหรือไปเที่ยวในประเทศก่อน กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มหวานชื่นขึ้น มีการทำกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนาน อาจจะไปเดินเล่นตลาดเก่า ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน หรือทำอาหารเมนูใหม่ๆที่บ้าน การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกหลานหรือการขยายครอบครัว หากยังไม่มีลูก เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการวางแผนครอบครัว หากมีลูกแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ดีๆเกี่ยวกับการศึกษาหรือกิจการของลูก ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสพิเศษที่ทำให้คุณและคู่ของคุณได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ หรือการไปงานแต่งของเพื่อนที่ทำให้นึกถึงความหวานของวันที่ผ่านมา หากคุณกำลังมีปัญหากับคู่ของคุณ เดือนนี้จะเป็นโอกาสในการแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ แต่ต้องทำด้วยความจริงใจและความอดทน อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปข้ามคืน ให้เวลาแก่กันและกันในการเยียวยาและปรับตัว ท้ายที่สุดแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ร่วมกับคนที่คุณรัก ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกที่มีต่อกัน แต่เป็นการเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกันผ่านทุกสถานการณ์ในชีวิต
ดวงชะตาราศีมีนประจำเดือน เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ดวงดาวส่องแสงมาบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เหมือนกับเสียงคลื่นทะเลที่เริ่มเปลี่ยนจากความสงบเงียบ มาสู่ความกระเพื่อมที่เต็มไปด้วยพลังงาน ในฐานะที่เป็นราศีน้ำราศีสุดท้ายของจักรราศี คุณจะรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานที่ไหลเวียนรอบตัวอย่างชัดเจน ด้านการงาน ความคิดสร้างสรรค์กำลังเบิกบาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณไหลรื่นเหมือนลำธารใส คุณจะพบว่าตัวเองมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาในหัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในงาน หรือการนำเสนอโครงการใหม่ ความสามารถในการรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของคนรอบข้างจะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายงานที่ต้องเจรจาต่อรองหรือขายของ คุณจะสามารถอ่านใจลูกค้าได้แม่นยำขึ้น รู้ว่าเขาต้องการอะไรจริง ๆ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ สำหรับคนที่ทำงานสร้างสรรค์ เช่น ดีไซเนอร์ นักเขียนหรือศิลปิน ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ผลงานของคุณดูมีเสน่ห์และสะเทือนใจคนอื่นมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเกินไป และบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่างๆ หรือขาดแรงบันดาลใจเป็นช่วงๆ นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้ เพราะพลังงานของคุณเปลี่ยนแปลงไปตามการไหลเวียนของจักรวาล ในช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสสำคัญเข้ามาในชีวิตการงาน อาจจะเป็นการเสนอตำแหน่งงานใหม่ การได้รับผิดชอบในโครงการพิเศษ หรือการมีคนแนะนำให้รู้จักกับผู้คนสำคัญในวงการ ความชัดเจนในการสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญ อย่าพึ่งพาแค่ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว ด้านการเงิน ระวังการใช้จ่ายแบบฉับพลัน เรื่องเงินทองในเดือนนี้ของชาวราศีมีน เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ รายได้หลักของคุณจะค่อนข้างมั่นคง อาจจะมีเงินก้อนเล็ก ๆ เข้ามาจากงานพิเศษ หรือจากการขายของที่เก็บไว้ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้จ่ายแบบไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้า ความเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีของคุณ อาจจะทำให้เกิดการใช้เงินที่ช่วยเหลือคนอื่น หรือการซื้อของขวัญให้คนที่คุณห่วงใย ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องดี แต่ก็ควรทำอย่างมีสติและไม่ให้เกินตัว ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนมายืมเงิน คุณอาจจะอยากให้โดยไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อการเงินของตัวเองหรือไม่ การลงทุนในเดือนนี้ควรระวังการตัดสินใจแบบเร่งรีบ โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือโครงการที่ดูน่าสนใจเกินไป ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณที่คุณเก่ง อาจจะถูกอารมณ์ส่วนตัวไปแทรกแซงทำให้มองไม่เห็นความเสี่ยงที่แท้จริง ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสทำเงินจากความสามารถพิเศษที่คุณมี อาจจะเป็นการขายงานฝีมือ การให้คำปรึกษา หรือการใช้ความรู้เฉพาะตัวสร้างรายได้เสริม แต่ควรทำอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ไม่ใช่เป็นช่วงๆ ด้านความรัก ความลึกซึ้งทางอารมณ์ สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความโรแมนติกในตัวคุณปลุกตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ คุณจะรู้สึกว่าพร้อมที่จะรับความรักเข้ามาในชีวิต และมีความต้องการที่จะแบ่งปันความรู้สึกกับคนพิเศษ อาจจะเป็นช่วงที่คุณใฝ่ฝันถึงความรักที่ลึกซึ้ง และมีความหมาย ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ผิวเผิน โอกาสในความพบเจอคนใหม่จะเกิดขึ้นในสถานที่ที่คุณไม่คาดคิด อาจจะเป็นตอนที่คุณกำลังทำกิจกรรมอดิเรกที่คุณรัก เช่น เดินเที่ยวในสวนภาษาวาลัย ร่วมงานการกุศล หรือเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกัน บุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ อาจจะมีลักษณะที่ดูอ่อนโยนและเข้าใจคุณได้ดี แต่ระวังการตกหลุมรักเร็วเกินไป เพราะความเป็นคนที่ให้ความรักแบบไม่เก็บตัว อาจจะทำให้คุณไม่เห็นจุดบกพร่องของอีกฝ่าย ลองใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างแท้จริงก่อนที่จะตัดสินใจอะไรที่สำคัญ การมองคนด้วยแว่นสีชมพูเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีแฟนหรือคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งขึ้น คุณจะรู้สึกอยากเปิดเผยความรู้สึกในใจให้คู่รักฟังมากขึ้น และอยากรู้ใจเขาในระดับที่ลึกกว่าที่เคยเป็น อาจจะมีการคุยกันเรื่องอนาคต ความฝัน หรือเรื่องส่วนตัวที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แต่อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่รักไม่เข้าใจความต้องการทางอารมณ์ของคุณมากเท่าที่ควรเป็น หรือคิดว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องที่คุณถือว่าสำคัญ ความรู้สึกเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าคุณสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน และไม่ปิดบังอารมณ์ไว้ในใจ ปัญหาเหล่านี้จะสามารถแก้ไขได้ ช่วงกลางเดือนจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและคู่รักได้ทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกัน อาจจะเป็นการเดินทางไปที่ใหม่ ลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือการได้รู้จักเพื่อนฝูงของอีกฝ่าย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความสดใสและน่าตื่นเต้นมากขึ้น คำแนะนำพิเศษ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณควรให้ความสำคัญกับการดูแลจิตใจตัวเอง ความเป็นราศีน้ำทำให้คุณมีการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดี แต่บางครั้งอาจจะรับพลังงานเชิงลบมามากเกินไป ลองหาเวลาอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำไหล หรือไปเดินเล่นริมทะเล จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและเติมพลังงานบวกได้ การฝึกสมาธิหรือการทำโยคะจะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับคุณมากในช่วงนี้ เพราะจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ และความคิดที่ไหลเวียนอยู่ในใจอย่างไม่หยุดยั้ง สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าความสามารถในการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นพรสวรรค์ที่ธรรมชาติมอบให้คุณ ใช้มันอย่างเหมาะสม แต่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะคุณไม่สามารถให้ความรักหรือการช่วยเหลือผู้อื่นได้ หากถ้วยน้ำในใจตัวเองยังว่างเปล่าอยู่ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับคุณ เพียงแค่อย่าลืมว่าการเดินทางที่ดีที่สุด คือการเดินทางที่มีความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ระหว่างความฝันและความจริง และระหว่างการเปิดรับกับการปกป้องตัวเอง ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่สวยงามและเต็มไปด้วยความสุขสำหรับคุณนะครับ